นี่นะครับ MMC นะครับ เห็นเขาว่าเป็นฝาแฝดของ MOTUL 7001ครับ หรือหมูตุ๋นน้ำแดงนะ ซึ่งตัวนี้เห็นเขาว่าเนื้อน้ำมันเป็นสีแดงด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะครับ น้ำมันเครื่องเป็นสีแดงเลยนะครับ ทุกคน เหมือนกับ MOTUL เลย อัตราเร่งมันดีมากทุกคน MMC ถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับสำหรับเจ้า MMC เนาะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Champ Rider ครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาทำการถ่ายน้ำมันเครื่องให้กับเจ้า YAMAHA Aerox ของผมนะครับ ซึ่งน้ำมันเครื่องในรอบนี้นะครับ ผมใช้เป็นของยี่ห้อ MMC ครับ MMC Scooter Tech ครับ เบอร์ 5W40 นะครับ ซึ่งน้ำมันเครื่องตัวนี้นะครับ เป็นแบรนด์ของประเทศไทยเรานะครับทุกคน นี่ครับตัวนี้เลย MMC นะครับ Scooter Tech นะบรรจุภัณฑ์เขาก็เป็นกระป๋องเหล็กแบบนี้เลยนะครับ ซึ่ง base oil ของเขาเนี่ยเป็นกรุ๊ป3นะครับ แล้วก็บวกส่วนผสมของกรุ๊ป5นะครับที่มีส่วนผสมของเอสเตอร์เข้ามาด้วยนะครับ ซึ่งสารเคมีพวกนี้เขาก็นำเข้ามาจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ แล้วก็ค่า viscosity index เนี่ยค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ แต่เห็นเขาว่าเป็นฝาแฝดกันนะกับ MOTUL 7001นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าจะดีจริงหรือเปล่านะครับ นี่ครับเขาแถมสติ๊กเกอร์มาด้วยนะ ซึ่งราคาที่ผมได้มานะครับ จากที่ผมสั่งมาเนี่ยตัวนี้ได้มา 340 บาทนะครับ MMC เนี่ยราคาถือว่าย่อมเยามากนะครับ น่าเล่นมากนะ กับสเปคที่เขาให้มาก็ถือว่าโอเคเลยครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นเกรด MB นะครับทุกคน สามารถใส่กับ Scooter ได้โดยตรงนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ที่ใช้เป็น MOTUL เนาะ MOTUL ก็เป็นเกรด MA2 นะครับ ก็สำหรับรถเกียร์นะ แต่ก็ใส่ Scooter ได้เหมือนกันนะครับ แต่วันนี้นะครับใช้เป็นของเกรด MB ตรงรุ่น Scooter นะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูบรรจุภัณฑ์รอบๆนะ เป็นกระป๋องเหล็กนะทุกคน นี่ครับ ตูดก็แบบนี้นะครับ นี่ API SN ด้วยนะครับ นี่ครับ API SN เกรด MB นะครับ MMC นะครับ ลองใช้ดูเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ซึ่งตัวนี้เห็นเขาว่าเนื้อน้ำมันเป็นสีแดงด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะครับ นี่นะฝาก็เป็นแบบสีแดงๆนะทุกคน น่าจะใช่อยู่แหละ เดี๋ยวต้องขอดมดูก่อนนะครับ นี่กลิ่นหอมนะทุกคน เฮ้ยกลิ่นใกล้เคียงนะกับ MOTUL 7001อ่ะกลิ่นหอมๆเหมือนกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ถ่ายน้ำมันเครื่องของเราออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งน้ำมันเครื่องที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้นะครับก็เป็นของยี่ห้อ Valvoline VR1 Racing นะครับที่ผมใช้มาก่อนหน้านี้นะตอนนี้ก็ใช้ไป 3,000 กิโลครับทุกคนก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับสำหรับ Valvoline VR1 Racing นะใช้งานรอบสูงๆก็ทำได้ดีครับช่วง 0 ถึง 2,500 กิโลเนี่ยเหลือๆครับลื่นมากนะครับแต่หลังจาก 2,500 กิโลไปถึง 3,000 กิโลเนี่ยเริ่มไม่ลื่นแล้วนะครับเริ่มอืดแล้วครับเริ่ม drop คุณภาพลงมานิดนึงนะครับก็ใช้งานมา 3,000 กิโลครับก็ครบรอบถ่ายพอดีนะครับเดี๋ยวรอบนี้นะครับใช้เป็นของ MMC ครับ MMC Scooter Tech นะครับน้องใหม่มาแรงครับสำหรับ MMC นะเมื่อกี้ผมเปิดดมดูแล้วหน่อยนึงนะ กลิ่นมันหอมเหมือนหมากฝรั่งครับสิ่งที่แตกต่างกับ MOTUL 7001เนี่ยเรื่องกลิ่นเนี่ยผมว่าตัวนี้หอมหวานกว่านะมันคล้ายๆแบบกลิ่นหมากฝรั่งนกแก้วอะครับตอนเด็กๆที่ผมเคยกินนะกลิ่นเหมือนกันเลยกลิ่นหมากฝรั่งนกแก้วเลยครับตัวนี้นะก็ถือว่าหอมนะสำหรับกลิ่นตัวนี้นะครับสีแดงเหมือนกันนะครับน้ำมันสีแดงเหมือนกันเหมือนกับ 7001 เลยนะครับก็เป็นกรุ๊ป3บวกกรุ๊ป5ก็เหมือนกันนะครับรู้สึกค่า viscosity index ก็จะสูงกว่าด้วยมั้งนะครับตัวนี้โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรารอน้ำมันเครื่องให้หยดหมดก่อนนะครับแล้วเราก็ถ่ายกันครับโอเคครับทุกคนอันนี้ก็คือตะแกรงกรองน้ำมันเครื่องของ Aerox นะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะใช้น้ำยาล้างคาบูนะครับฉีดเข้าไปนะครับล้างทำความสะอาดเนาะ โอเคครับทุกคนในส่วนขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราก็จะเติมน้ำมันเครื่อง MMC นะครับเข้ากับเครื่องยนต์ของเรานะครับนี่ครับเปิดมาเลยเมื่อกี้เปิดมาแล้วดมแล้วเรียบร้อยนะครับ Aerox นะครับใช้อยู่ที่900มิลลิลิตรนะครับเราก็จะเหลือไว้100นะครับติดก้นกระป๋องไว้นะตัวนี้ไม่มีสเกลบอกนะครับก็กะเอานะครับทุกคนเทเลยครับทุกคน เดี๋ยวน้ำมันเครื่องเป็นสีแดงครับทุกคนเหมือนกับ MOTUL เลย เดี๋ยวเรามาวัดเช็คกันครับทุกคนว่าได้ระดับที่เราต้องการแล้วหรือยังนะครับจิ้มไปครับจิ้มแบบไม่ต้องหมุนนะครับทุกคนก็นี่ครับได้ระดับที่เราต้องการแล้วนะครับอยู่ขีดบนสุดของกั้นวัดนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีครับสำหรับการถ่ายน้ำมันเครื่องให้กับเจ้า Yamaha Aerox นะครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอารถของเรานะไปวิ่งดูนะครับว่าหลังจากถ่ายน้ำมันเครื่อง MMC ไปแล้วเนี่ยรถของเราจะวิ่งลื่นไหลได้ขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับทุกคน ไปครับทุกคนตอนนี้ก็ 6:24 นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอารถของเรานะครับไปทดสอบการวิ่งดูนะครับหลังจากที่เราถ่ายน้ำมันเครื่อง MMC Scooter Tech ไปนะครับ ว่าการใช้งานจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับจะลื่นไหลเท่า MOTUL 7001 หรือเปล่านะครับ ลองดูกันนะครับทุกคน ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะสำหรับการเติมน้ำมันตัวนี้นะครับ เติมเสร็จแล้วก็เอาออกมาวิ่งเลยนะครับวันนี้ก็จะไปวิ่งสั้นๆก่อนนะแถวบ้านครับไปเติมน้ำมันนะครับแล้วก็ไปทานข้าวเย็นด้วยนะครับ เฮ้ยโอ้โห ลื่นมากทุกคน โคตรลื่นเลย โอ้ดีมาก บิดเป็นมาเป็นมาเลยครับเอ้ยใช้ได้นะ MMC เนี่ย เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนครับ ปั๊มประจำของเรานะครับ PT นะครับแถวบ้านผมนะครับ
แล้วว่าเราจะไปสุดปิดอะไรกัน
ไปครับทุกคนลุยต่อครับ เติมน้ำมันเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะวิ่งไปแถวถนนเทพรักษ์นะครับถนนเส้นใหญ่นะ โอ้ยลื่นดีว่ะชอบชอบชอบ คันเร่งมันเบามากทุกคน บิดนิดเดียวนี่มาเลย สัมผัสแรกนี่ก็คล้ายๆ MOTUL 7001 อยู่นะเหมือนที่ผมเคยใช้ก่อนหน้านี้นะ แต่ตัวนี้มันเป็นเกรด MB ครับสำหรับ Scooter โดยตรงนะครับไอ้ MOTUL 7001เนี่ยมันเป็นของรถเกียร์นะ MA2 นะครับ Motul 7001ก็ดีนะอันนี้ก็ดีนะครับผมว่าพอกันเลยนะครับ ใกล้เคียงกันมากความรู้สึกแรกนะครับสำหรับน้ำมันเครื่อง MMC กลิ่นก็คล้ายกันนะ base oil ก็กรุ๊ป3เหมือนกันนะครับแล้วก็มีส่วนผสมของกรุ๊ป5นะครับหรือว่าเอสเตอร์นั่นเองนะครับแต่อัตราส่วนผมไม่แน่ใจว่าเขาใส่มาเท่าไหร่บ้างนะครับเอสเตอร์เนี่ย สีก็เหมือนกันสีแดงครับหอมเหมือนกันแต่อันนี้รู้สึกว่าจะหอมกว่าด้วยนะครับ MMC เนี่ย หอมเหมือนหมากฝรั่งนกแก้วเลยนะครับ โอ้โห โอ้โหลื่นมากทุกคน อัตราเร่งมันดีมากทุกคน MMC ก็ถือว่าใช้งานได้โอเคเลยนะครับสำหรับที่ลองวิ่งสั้นๆดูนะครับเดี๋ยวเอาไว้หาทริปสักทริปหนึ่งนะครับไปวิ่งทดสอบกันดูสักหนึ่งครั้งเนาะเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับว่าหลังจากที่เราออกทริปไปแล้วเนี่ย น้ำมันเครื่องชุดนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้รถติดมากทุกคนช่วงเปิดคันเร่งเนี่ยมันดีมากทุกคนมันลื่น ลื่นเลยครับ เหมือน 7001 เลยใช้งานได้เลยนะครับลื่นมาก สำหรับ Scooter แล้วยิ่งตัวนี้เป็นเกรด MB ด้วยนะโอ้โห Scooter โดยตรงครับ สุดยอด ถ้าเกิดถามว่ามันแตกต่างกับ Motul 7001 อย่างไรนะครับผมว่ามันใกล้เคียงมากนะครับแทบจะไม่แตกต่างเลยนะครับ ก็จะมีกลิ่นมั้งกลิ่นที่ผมดมมาไอตัวเนี้ย MMC อ่ะมันจะหอมกว่าเหมือนจะหวานกว่าครับ กลิ่นคล้ายๆกับหมากฝรั่งนกแก้วเลยนะครับที่เราเคยกินกันตอนเด็กๆนี่แหละครับ ส่วนการใช้งานก็ลื่นไหลเหมือนกันครับ base oil group 3นะครับบวกส่วนผสมของกรุ๊ป5นะครับแต่ในส่วนผสมของกรุ๊ป5เนี่ยที่เป็นเอสเตอร์เนี่ยที่เขาใส่เข้ามานะครับผมไม่แน่ใจว่าเขาใส่มาขนาดไหนนะครับสำหรับ2ยี่ห้อนี้นะทั้ง Motul ทั้ง MMC นะครับ แต่สำหรับผมนะในราคา340 บาทของ MMC เนี่ย ถือว่าราคาดีเลยครับแล้วก็ได้ประสิทธิภาพน้ำมันเครื่องที่ดีขนาดนี้นะครับผมว่าคุ้มค่ามากๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับมาถ่ายน้ำมันเครื่องให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปต่อไปนะครับผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันต่อก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ